สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ จุดเช็คอินบน ไอ จี หรือ Instagram ใช้เวลากี่วันจึงจะสามารถเช็คอินบน ไอ จี ได้ แล้วกระบวนการต่างๆในการทำเช็คอินบน ไอ จี ทำอย่างไร สรุปก่อนเลยนะครับ สถิติเพจลูกค้าผมที่ที่เข้ามาใช้บริการนะครับ ไม่ต่ำกว่า สิบ วันแน่นอนนะครับ ไอ จี จะเช็คอินได้ก็ต่อเมื่อดูฝั่งซ้ายมือนะครับทำเพจ Facebook นี่คือเพจ นี่คือเพจของผมคือสร้างจุดเช็คอินรับดูแลเพจทำเพจให้เป็นสถานที่หรือจุดเช็คอินก่อน จากนั้นในส่วน ไอ จี ระบบมันจะรันอัตโนมัติเมื่อมีจุดเช็คอินเพจแล้วบวกไปอีกสักประมาณ ห้าหก วันขั้นต่ำ ดังนั้นการจะมีจุดเช็คอินบนเพจ Facebook ส่วนมากจะประมาณ สิบ กว่าวันนิดๆ โดย โดย โดยมีเงื่อนไขคือการตั้งค่าทำจากตรงนี้นะครับ เข้ามาในเพจ หน้าไทม์ไลน์หน้าโปรไฟล์เพจเนี่ย เข้ามาแล้วจะสังเกตเห็น แก้ไขรายละเอียด เดี๋ยวขยายเต็มหน้าจอแป๊บนึง นี่ครับ หน้านี้นะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าหน้าอะไรครับ สังเกตแก้ไขรายละเอียดเพจทำจากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไปเปิดผู้พัฒนาต่างๆ หรือทำหลังบ้านอะไรซับซ้อน และไม่ได้จำเป็นต้องทำผ่านตัวจัดการธุรกิจหรือเขาเรียกว่าเพจร้านค้า ในลักษณะนั้นมันเป็นฟีเจอร์ขั้นสูง และมีการ error อยู่พอสมควร ผมรับงานลูกค้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คือทำจากตรงนี้เลยครับ ทำจุดเช็คอินเพจเพื่อให้ ไอ จี มีจุดเช็คอิน แก้ไขรายละเอียดจากตรง และเข้าไปกรอกข้อมูลให้ครบให้จบให้ถูกต้อง รวมไปถึงหน้าบ้านหรือการสร้างโพสต์คอนเทนต์เนี่ย ก็มีการเคลื่อนไหวอยู่พอสมควร ส่วนตัว ส่วนตัวผมยิงแอดนะ และปัจจัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเรื่องยอดไลค์ยอดติดตาม กล่าวสรุปก็คือทำ เอส อี โอ บนหน้าเพจ นี่คือหน้าบ้าน ในส่วนหลังบ้านก็ต้องตั้งค่าให้ครบให้จบถูกต้อง คือผมจะใช้เป็นบรรทัดฐานแบบนี้ สมัยก่อนผมสอนทำคือควรจะตั้งค่าแบบนี้ คือทำแล้วเพื่อนๆพี่น้องทุกคนก็ไปทำตามเหมือนๆกันทำให้ระบบเขา error ยกตัวอย่างผมเคยพาทำหมวดหมู่อาหารและเครื่องดื่ม ตอนนี้พังไปแล้ว ตอนที่ผมทำคลิปมันทำได้ แล้วหลักร้อยหลักพันที่ทำคล้ายๆกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมมัน error มันพัง ผมจะไม่ชี้นำว่าติดตั้งหมวดหมู่อะไรนะครับ กรอกยังไงผมจะพูดภาพรวมก็คือกรอกให้ครบให้จบให้ถูกต้องในธุรกิจของคุณ มันไม่เหมือนกันไง เหมาภาพรวมก็คือทำ เอส อี โอ นั่นเองนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมค้นหาใน Google มีเยอะแยะ ละเอียดที่สุดแล้วนะครับ ถามว่าทำเอง ถ้าคนที่มีพื้นฐานฟังผมพูดแค่นี้ก็น่าจะทำได้ แล้วก็อนุมัติได้จุดเช็คอิน ดังนั้นบริการของผมคือรับทำจุดเช็คอินเพจ คนที่ไม่มีเวลาไม่มั่นใจหรือกลัวผิดพลาดนั่นเองครับ อย่างเช่น การตั้งค่า location เหล่านี้ครับ กลัวมันผิด ตั้งเวลา เอ เอ็ม พี เอ็ม จุดเช็คอินบน ไอ จี สามารถเช็คอินได้อะหมายถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ get เช็คอิน ไอ จี คือเมื่อเลือกเมื่อเลือกคลิปวิดีโอหรือรูปภาพเสร็จแล้วกดถัดไปเรื่อยๆ คุณจะเห็นคำว่าเพิ่มตำแหน่งนะครับ ในขั้นตอนที่คุณโพสต์ ไอ จี นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ตำแหน่ง ผมจะยกตัวอย่างเพจนี้นะครับ สร้างจุดเช็คอิน รับดูแลเพจ เมื่อเจอแล้วจิ้มครับ จะขึ้นตัวหนังสือสีน้ำเงิน นี่คือสถานที่ที่เจอนะครับ ผมไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรบน ไอ จี นะครับ ผมตั้งค่าให้เพจ Facebook เป็นจุดเช็คอิน ดังนั้น นับตั้งแต่วันแรกที่สร้างเพจ และใส่รายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะที่กล่าวมาข้างต้นสรุปอีกรอบก็คือหน้าบ้านคือการทำคอนเทนต์โพสต์ รวมไปถึงยอดไลค์ยอดติดตาม และปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวกับ SEO เว็บไซต์ เว็บไซต์หน้าเพจ Facebook ให้มันแนว SEO ค่อนข้างสูงอ่ะภาพรวมตรงนี้นะครับ ถ้าคุณมีห้าไลค์เนี่ยผมว่ามันไม่อนุมัติอะนะครับ แล้วถ้าคุณไม่มีโพสต์อะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วต่อให้คุณตั้งค่า perfect ทุกอย่างมันก็ไม่อนุมัติอะนะครับ และปัจจัยอื่นนะครับ รวมไปถึงการเคลื่อนไหวให้เพื่อนๆเข้ามาสัญจรหรือเขาเรียก traffic อะครับ ต้องมี อันนี้ผมซื้อ ad ไงครับ ยิงโฆษณา สองร้อยแปดสิบ กว่าไลค์เนี่ยไม่ได้ปั๊มไลค์นะครับ มาจากโฆษณา ประมาณสัก สิบ กว่าวันนะครับ จุดเช็คอินเพจอนุมัติแล้ว step สองคือรอทาง ไอ จี อนุมัติ จุดเช็คอินเด้งขึ้นมาเหมือนเมื่อตะกี้ กดปุ่มเช็คอินแล้วพิมพ์ชื่อเพจที่เราทำจุดเช็คอินไว้บน Facebook Page นะครับ คือ step สองอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรบน ไอ จี เลยนะครับ ผมจะแนะนำให้คุณไปเชื่อมเพจกับ ไอ จี สรุปเลยนะครับ มันไม่ได้ยากจนเกินไปนะ ถ้าไม่เชื่อมมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เชื่อมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกเพจหนึ่ง ข้างล่างชื่อ ไอ จี ข้างล่างชื่อโปรไฟล์ ไอ จี ของคุณ ตรงนี้คือจุดเช็คอินนะครับ เดี๋ยวจิ้มเข้าไป เมื่อจิ้มสถานที่เข้ามาแล้ว สังเกตว่าไม่มีไม่มีโปรไฟล์ ไอ จี สถานที่ว่างเปล่านี่คือไม่ได้เชื่อมนะครับ จุดเช็คอินนี้ไม่ได้เชื่อมกับ ไอ จี ใดๆ ดังนั้นแนะนำให้เชื่อมครับ ไปดูวิธีการเชื่อมคือเฟืองตั้งค่านะครับ เข้ามาหน้านี้ ลักษณะนี้ แล้วเลื่อนหาบัญชีที่ลิงก์ครับ น่าจะอยู่ด้านล่างนะ เจอแล้วครับ นี่ครับ บัญชีที่ลิงก์ จิ้มดูครับ โอเค หัวข้อนี้นะ Instagram ใครที่ยังไม่เชื่อมมันจะให้คุณเชื่อมก็กดแล้วทำตามขั้นตอนบาบาบาถ้าไม่เข้าใจไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องไอการเชื่อมเพจกับ ไอ จี มาดูฝั่งคอมพิวเตอร์ครับ การเชื่อม รูปโปรไฟล์ แล้วไปที่ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว คลิกตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง สังเกต สังเกตฝั่งซ้ายมือนะ หัวข้อบัญชีที่ลิงก์ครับ ขั้นตอนเดียวกันกับมือถือเป๊ะเลยนะครับ ก็คลิกแล้วทำตามขั้นตอนนะครับ จุดเช็คอินบน ไอ จี นั้นไม่น่าจะต่ำกว่า สิบห้า วันนะครับ นับตั้งแต่ วันที่เริ่ม เริ่มสร้างจุดเช็คอิน นั่นคือเช็คอินเพจ ทำเพจให้เป็นจุดเช็คอินก่อน แล้ว ไอ จี มันจะอนุมัติแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องไปทำอะไรบน ไอ จี นะ มีคลิปเรื่องราวดีๆ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ